บาร์อื่นนะครับขายอาหารกันเป็นร้อยนะครับร้านเรานะครับขายเฟรนช์ฟรายแค่ สามสิบ บาทเหล้าก็เปิดฟรีนะครับจะเอามากี่ขวดก็เปิดฟรีนะครับกินให้เมาหัวลาน้ำไปเลยโปรเอาใจสาวๆนะครับมากัน สี่ คนเอาเหล้าฟรีไปเลย หนึ่ง ขวดสำหรับหนุ่มๆไม่ต้องเสียใจนะครับเปิดเหล้าฟรีกินเพียวดูสาวๆไปวอดก้านะครับเต็มเท้าอย่างนี้นะครับเท้าละร้อยหนึ่งเพราะตอนนี้นะครับร้านโอก้าบาร์ของเรานะครับทำโปรวันธรรมดาสำหรับเดือนตุลาคมนะครับเอาใจสายดื่มสายตี้วันธรรมดานะครับตอนนี้นะครับเอาเหล้ามากี่ขวดก็เปิดฟรีนะครับแต่ว่ามีข้อแม้นะครับเปิดแล้วห้ามเอากลับนะครับฝากไว้ที่ร้านได้ จะเป็นบรันดีจะเป็นจินจะเป็นเหล้ารัมเป็นเหล้าขาวได้หมดเลยนะครับเปิดฟรีทุกขวดยังไม่พอสำหรับคนที่ชอบดื่มนะครับมานั่งกินกับก็ได้เฟรนช์ฟรายร้านเรานะครับสามสิบ บาทแค่นั้นครับให้เยอะมากสำหรับโปรวันธรรมดานะครับยังไม่พอนะครับสำหรับสาวๆนะครับอยากมาปาร์ตี้นะครับมากัน สี่ คนเอาเหล้าฟรีไปเลย หนึ่ง ขวดนะครับจะเป็นขวด เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะตอนนี้ของยังไม่มาครับวอดก้านะครับเท้าแรก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท้าที่สองร้อยหนึ่งคุ้มมากนะเท่ากับตกเท้าละสี่ร้อยกว่าบาทเองที่อื่นไม่มีขายราคานี้นะครับวันธรรมดาที่โอกาบาร์ครับโปรดีๆแบบนี้นะครับมีเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับใครอยากปล่อยผีรีบมากันนะครับถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นครับ